สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดห้องไปเจอเต็มๆ เรื่องมันเศร้า หนุ่มจะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่ห้อง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเศร้าที่เล่าแล้วทำเอาหลายคนไม่รู้จะอารมณ์ไหนก่อน แต่ต้องบอกเลยว่า คุณพี่มีสติและเข้มแข็งมากๆทีเดียวเลยจ้า เป็นเรื่องราวหนุ่มจะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่ห้อง แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับ เพราะว่าแฟนสาวของตัวเอง ดันไม่ได้อยู่ห้องคนเดียว โดยเป็นคลิปจาก TikTok ที่มีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมาก โดยเพื่อนได้ถามหนุ่มกู้ภัยว่า แล้วได้บอกเมียไว้ไหม เจ้าตัวตอบว่าไม่ได้บอกเซอร์ไพรส์ ไปถึงกลับเจอผู้ชายคนอื่นอยู่ในห้อง และพูดคุยกันด้วยดี โดยถามชายคนนั้นว่ารูปหล่อเป็นใคร เรียกได้ว่าไปฟังจากปากพี่เขาเล่าเองจะได้อารมณ์กว่าครับ นับถือหัวใจหนุ่มกู้ภัยไปเซอร์ไพรส์แฟนที่ห้อง เจอเซอร์ไพรส์กลับถึงกับถาม รูปหล่อเป็นใคร โชคดีเป็นคนตลก แห่ส่งกำลังใจขอให้เจอความรักที่ดี เรื่องเศร้าพี่เล่าสักขำหนุ่มจะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่ห้อง แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ